ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ โอ้ย มืดไม่เห็นนะ ไปดูตาจับปลาข่อนกันนะคะพี่น้อง โอ้ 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 ได้ปะ แล้วเราดูตาจับปลาข่อนกันนะคะพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ตัว ปลาหมอ มันเหลือหยุบหยับหยุบหยับอยู่นะ จับปลาข่อน ดูตาจับปลาข่อน มีบ่ บ่มีซ้ำ อันนี้คือหยุบหยับหยุบหยับอยู่ น้องหน่อยนี่ นี่ นี่ น้องตรงนี้ ดูปลาข่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ